และน้ำเอิ้นฮ้องก็ว่าฟังบ่ได้ยินเด้อ
เมียเอาลูกบ่เป่ากัน
บอกให้จอดจอดจอด
ไหนมื้อเช้าเฮ็ดจังไดแบบ
เฮ็ดไหนก็มื้อเช้าเฮ็ดไหนน้ำเขาเอิ้นน้ำเขาอะ จอดจอดดิ
จอดแล้วมาเจ้า จอดจอด
เออ
บอกผู้ใดบอกไอ้ที่แก่นเนี่ยบอก
เออ
เป็นอย่างมีธุระหยังกับเราคือจัง
ขี่รถน้ำไปบอกเลขมันนะฟันดีแห้ง
นี่มันเป็นจังไรไปหาเขียนใส่เฮ็ดไว้เขาเอาเขาได้ไป4,000เนาะ
บอก
เออโอ้ผมได้4,000น่ะไปไงกันน่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ปู่ฤาษีต๋อง
ปู่ฤาษีต๋อง
หรือว่าผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้า
พ่อใหญ่ต๋อง
พ่อใหญ่ต๋อง
ป่าช้า ฝนตกได้มื้อนี้
ได้ยินข่าวว่าคุณ พ่อนี่ถูกงวดเมื่อกี้นี่ถูกอะไรครับ
โอ้ยยายใจมันละลืมเลย
ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ทั้งบนทั้งล่างเลยเต็มๆ
ทั้งบนทั้งล่างเลย
ตรงๆบ่ได้กลับซ้ำ
งวดที่แล้วเข้า62กับ37
โอ้ย ก็ฤาษีเอาไปบอกอีหยังเขาว่าแต่พวกผม จังแล้วก็บอกไปสั่นแล้วเนาะมันนี่แหละก็จังไดล่ะแต่ดอก
ครับ
ก็เป็นโชคเขาที่สั่นดอก
มื้อเช้ายังขี่รถน้ำไปยังในบ้าน
เอาตังค์ไปใส่ค่าห้ำเขา200 300ก็หมักล้านสอง
ก็เห็นควักมือใส่บ่าวอีสาน
ว่าที่เขาไปหาพญแก่น มันสวนกันออกมาแล้วจอดจอดสนุก
ไอ้ตองเป็นจังไดงวดนี่ฝันเราบ่
โอ้ก็ฝันไว้แต่ตอนยอดโดนแล้วมัน
ฝันต่องวด
เออ
ฝันว่าจังไดเนาะ
ฝันว่านั่นได้อัน อย่างก็อันจับนก ตัวหนึงมันเป็นนกแกง ไปตีเป็นเจ็ดมันบ่แม่นแกงนี่มันตัวเก้าตัวกอ จอมันจะค่อยเจ็ดมันบ่แม่นอันนก แกงเนาะนกขอเนาะ
นกแกง
เออนกแกง
นกแกง
อ๋อ
นกน้อยสองตัวนี่ก็ตีเป็นสองซะ
ครับ
เป็นตีเป็น11เลยตี191ให้น่ะนะ ไปตี179ให้
มันบ่ถูกต้อง
เออมันบ่ถือสิไปเปลี่ยนเอาเก้าใส่แต่ในดิน ไล่ไปพี่น้องกัน
ให้บอก
เออ ให้บอกพี่น้องมันได้ไล่หาเลยไล่ไปนะ
ครับ
อย่าไปเปลี่ยนตัวเก้าเขา ก็เลยเป็น
เอาเก้าเปลี่ยนเอาเจ็ดออก
สองเป็น29ซะทีนี่อันหนึงอ่ะตัวบน นี่จะเอาว่าอัน191มันบ่แม่นบนนะมันสิล่าง
ลงคลิปไปแล้วเด้ไม่ต้อง ลงคลิปไปแล้ว FC เพิ่นว่า
เออก็ลงนั่นล่ะอันนั่นล่ะอยากเขา
เอาสิเปลี่ยน
เอออยากให้เปลี่ยนนะ
FC เพิ่นว่าให้พ่อใหญ่ต๋องตีคนเดียวแอดมินไม่ควรตีว่าซั่นไม่ควรตีตัวเลขนะบัดนี้พวกผมสิบ่ตีตัวเลขเด้
ครับ
พ่อใหญ่ตีเอาผู้เดียวเลย เออ FC เพิ่นเบิ่งเพิ่นจังซี่
เพิ่นมักผู้ใหญ่ตี
เพิ่นมักพ่อใหญ่ตีให้ตัวเลขนั่นความฝันนั่น
ครับ
ถ้าแอดมินตีให้เพิ่นว่าอย่าไปตีให้พ่อใหญ่ตีเองว่าซั่นเพิ่นคอมเมนต์มาเอาวันนี้ให้พ่อใหญ่ตีคนเดียวล้วนๆเลย
มันค่อยจังสิแม่น
เอาค่อยสิแม่น
อ่ะ
มีตัวไหนแน่บัดนี้เพราะว่า
ว่ามาเลย
ซั่น
คิดก่อนบ่
29นี่นี่ย่านเป็นเลขบนนะ
เอา
ว่ากันตีไป27ทีนี้ก็เลยมันบ่ถือ
อืม
มันบ่ถือก็เลยไปมาเท่าว่าจะไปให้เปลี่ยน
สิเปลี่ยน
ลงอันนั้นไปนั่น
ให้เพื่อนนั่นเขียนให้
ให้บ่าวเขียน
อยาก ให้เปลี่ยนไหม
เออให้เขาฮู้
เขียนให้
ให้บ่าวที่เขียนให้นะ
บัดนี้เป็น29
ตีนำ
อ๋อ
เออเอา29ใส่
เดี๋ยวเป็น29
191นี่ก็เอาตายตัวนี่
โอ้เอาไว้คือเก่าอยู่
เออ
191
เออ191
เอาเลขตำรวจตัวนี่
เออเลขตำรวจ
เลขตำรวจ191
191
สามตัว
ไปออก91ก็ได้ออก19
พ่อใหญ่ตองเด้อเขียนข้างบนก่อนพ่อใหญ่ตอง
ไปตัดเอา191นั่นล่ะ
191
แต่ว่าไอ้7
191
สองโต้ดิ
เออสองตัว29
29
เออ29
ขึ้นแต้มลงแต้มหนึ่งตัวนี่นะกับ191
เก้านี่มันคือตายตัว
เก้ามักแห้งแต่บอกเก้านี่พ่อใหญ่
เก้ามัก
งวดนี้มักเก้า
ได้ฝันเพิ่มอีกบ่นี่
ยังเลย
ยังเลย แต่ว่าความฝันเที่ยวนั้นตีให้7ยังก็7
171
171
171
เออ171
เลยบ่เอา7บัดนี้สิเปลี่ยนเป็น9
เอาเก้าใส่
อ๋อ
191มันบ่สามตัว
เอา
ไปไหนไปไหน
ไปใส่ละบัดเทื่อนี่เอาแลนไปใส่นอนี่
เอา
เอาอย่างน้อยนอน
ไดเนาะหันนี่
ยกอาวุธแล้ววะนี่
ลบไปหาตัวเลขกันแล้วล่ะเขียนไว้
นี่ไปหาของขลังมาให้บ่
เรามีหลายอยู่ในของขัง
ของขลังมีหลายแห่งเลย
เดี๋ยวรอเรามา
ปุ่นล่ะเต็มกระเป๋าเลยมานะ
เออ
มาแล้ว
ได้มาหลายเลยหันนี่เด้อ
ไอ้ยังบ่เลขฝันบ่
ได้เดี๋ยวเราอ่ะ
เออหลายปี
จนมากเราสิฝัน
จะมี FC ติดตามเลย
แม่น
แต่พระเขามาอยู่
ครับ
หมดป้ายแดงประลาดออกมาแบบ6 ปีป้ายกลางตัวหนังสือแบบขนาดเลย
ครับ
เลยลุกขึ้นมาบอก
นั่นเลขหยังนั่นตั้งแต่ใดเนี่ย
มาหาเนี่ยบ่เซียวนี่
ยับเข้าไป
อ้าวอยู่ไสล่ะผม
เอาอยู่ไสเด้อหันนี่เด้อ
เขียนไว้แล้ว คุณพ่อเพิ่นเขียนไว้แล้ว
เอาเปิดดีๆเปิดดี
บ่ใบเก่านั่นเหรอวะที่เราตี
นี่ว่ะ
ไป
โอ้
บ่ได้เอา
ฝัน
อ๋อคุณหาพ่อคุณพ่อหางวดนี้บ่
แม่นบ่จำได้ใส่บ่จำบ่ได้
กำลังหา
หาบ่เห็นว่าเอาไว้ใส่แล้วบุนี่
เลยเขียนให้ใหม่เนาะ
เขียนไม่ซะ
ให้คุณพ่อเขียนให้เอง
จำบ่ได้แล้ว
จำบ่ได้แล้ว
มีใบไม้นี่
ตัวเลขก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับ
หายหมด
191
พ่อใหญ่ต๋องฝันแม่น
317
เอาบาด
ที่บอกไว้
91 17 1มันต้องเอา7ออก
เอาเจ็ดออกเก้าแทน
ต้องเปลี่ยนตัวนี้
ใส่เบิ่งหันมาให้พี่น้องเบิ่งก่อน
อ่ะไปเพิ่นถือเบิ่ง
เอาตัวนี้
ไปเลยก็ได้อ๋อตัวนี้งวดนี้บาดนี้
ของแท้ละเดี๋ยวนี้
ของแท้เปลี่ยนแล้ว
นี่ละเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนตามนี่เอา
เอา
นี่ละ
นี่ละเปลี่ยนให้แล้วนี่
เปลี่ยนให้แล้วคืองวดประจำวันที่
1 ตุลา
1 ตุลาเนาะเอ้าตัวนี้
1 ตุลา25
มันดับเครื่อง
67เด้อนี่พ่อใหญ่ต๋องเปลี่ยนให้แล้ว
เต็มแล้ว
1912992
อันคิดก้อนนั่นเราตีเป็นเจ็ดแต่นี่เราว่าบ่แม่น
แม่น
บ่แม่น
เออ มันต้องเป็นเก้าเราว่าก็เลยได้191แล้วก็สองตัวนี้ได้29กับ92เนาะ
งวดนี้เป็นจังไดลุงป๋องมั่นใจคือเก่าบ่เนาะ
บนล่าง
ก็ว่ามั่นใจอยู่หรอก
มั่นใจคือเก่าอยู่
เมื่อ
งวดนี้มักเก่าแห้ง
มันมาเก่าแล้วมันพอเลขออกแล้วมันนอนลงแล้วฝันมันจำได้นะ
โอ้มันจำได้
เขาจำได้แล้วแม่น
มาฝันจำได้แต่ได้สิออกแค่นั้นบ่
เออ
โอ้1 ตุลา
อ่ะ
มันก็เลี้ยนล่างหายไปจำก็บ่ได้เลย
บ่เป็นยังไง
คิดได้ก็บ่บอก
คุณพ่อนี่อายุจักปีแล้วครับ
82 ปี
82 ปี
82
บ่ได้ฝันเพิ่มเนาะแต่ว่า
เออบอก
แต่ว่ามาตีตัวเลขให้ไหม
เออตีตัวเลขให้ใหม่ด้วย
ตีตัวเลขให้ไหมบ่ได้ฝันเพิ่มเด้อนี่
นี่แหละครับ
เอาตัวโซ่ตัวเก่าให้เบิ่งนั้นได้บ่
ตัวเก่าโซ่ให้เบิ่งนั่นใบนั้น
เอาใบเก่ามาโซ่เทียบกันนะอันนี้ฝันที่มาเป็นคลิปแรก
แม่นอันนี้
ง่ายๆก็แปลว่า
แต่
หันมา
เพิ่มเติมดีกว่าเพิ่มเติม
หันมาทางนั้นละถึงแล้วนั่นละ
เอาง่ายๆนะคุณพ่อคือเพิ่มเติม
อันนี้เราตีให้ตอนแรก
อันนี้ตีตอนแรกก็ฝันที่แรกมันนั่งขึ้นไปขึ้นมาว่ามันบ่แม่นเป็นดอก
มันบ่แม่นมันสิออกมันสิออกเป็นเก้ามันสิออก มันบ่แม่นเจ็ด
เออ มันบ่แม่นเจ็ด
โอ้
จอมันต้องเจ็ดกอมันต้องเก้า
อ๋อนกแกงบ่แม่นนกแจง
นกแกงเก้า
เอา
เลยตีให้เก้านกแกง
อันนี้เป็น
อันนี้อันเก่า
191 กันเลย ว่าหันตี 171 นะ
เอามาประกบกันให้แน่ครับนั่น เอาสองใบเลย
เปลี่ยนตัวนี้
ตัวนี้มาเปลี่ยนเป็นตัวนี้เด้อ
อันนี้เราตีรอบแรกนี่
ตัวนี้ของแท้
อันนี้เปลี่ยนเป็นตัวนี้ นี่ของแท้ อ่ะ
ครับ
เปลี่ยนให้เป็นตัวนี้ เอาตัว 7 เอา 9 ใส่
อ๋อ
หมู่ 3 อันนั้นก็บ่เอาเลยบ่ 337 คือหยังนั่น เอาบ่
มัน
บ่เอา
บ่เอา
บ่เอาเลย เอาแค่นี้
เอาตัวนี้เลย
มั่นใจตัวนี้แฮง
เอาแค่นี้
เอาแค่นี้
ครับ
เอาแค่นี้
ครับ ก็เป็นตัวเลขเปลี่ยนเหมือนใหม่ เปลี่ยนใหม่เหมือนเลยเนาะ นะครับ ตัวเก่าบ่เอา มั่นใจชุดนี้แฮง ครับ ก็เป็น
เอาออก
เป็นแนวทางเนาะพ่อใหญ่เนาะ ครับผม
เอาวงกลมให้ได้บ่ ตัวใดค่ะ
มันจะไปวงกลมเฮียงมันยาก
มันบ่ต้องวงหรอกนั่น เลขตัวเดียวกันเบิดเลย
แท้แล้ว ของแท้
ของแท้มีแค่นี้
เอาครับผม
กำกบเนี่ย
เออ กำ
เออ กำกบอยู่เนี่ย
โอ้
ที่นี่ตีให้ผิดเนี่ย มันกบมันมี 7 อยู่ในกลางเนี่ย ไปตี 99 ให้เนี่ย กบเอา ตีเอาแต่ 99 นี่กำ
เดี๋ยวนี้
มัน 7 ว่าเอาใส่นี่ กบมันยังเป็น 7 ก็ว่าจังซั่นอยู่
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนตัวเลขให้แล้วนี่ มั่นใจบ่นี่บัดนี้
เออ ตัว 7 เอา 9 ใส่
บ่ มั่นใจกว่าเก่าบ่ประเทศนี้
เออ มั่นใจกว่าเก่า
จนมื้อเช้าจนขับรถไปในกลางหมู่บ้านเลยบอกว่า
เออ ไปพุ้นแล้วว่าจะพา
เราสินำไปแก้
สินำไปแก้
เราสินำไปบอกเปลี่ยนตัว
ครับผม
อ่ะ
มีหยังอีก
แค่นี้
ละ นี่ละ
อ่ะ เอาแค่นี้ละ
ก็จำบ่ได้ดอก
มั่นใจคักตัวนี้
เรื่องที่พระไปบิณฑบาตยังรับคนเลย
ขอบคุณหลายครับ
ขอบคุณพ่อใหญ่ตองหลายๆ ขอให้เข้าอีกเด้องวดนี้ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝันเจ้ายอดอะมันซ้อนเลยนะ เดี๋ยวแต่เก่าก่อนหรอก
โอ้